ครับ สวัสดีครับ วันนี้ตาก็จะไปงานขาวดำนะครับ ซึ่งญาติพี่น้องตาก็ได้เสียชีวิตลงนะครับ ที่บ้านกกตูมเนาะ ที่บ้านกกตูม ก็ เสียสมาคมฌาปนกิจศพแล้วเมื่อเช้านะ แต่ทีนี้ก็ไป เขาเรียกไปกินทานนะ บ้านตาเขาเรียกไปกินทานเนาะ สิ่งที่นำไปก็คือ นี่ครับ ก็จะมีดอกไม้นะครับ มีเทียน มีข้าวสารนะครับ มีข้าวสาร มีเทียนที่จะนำไปนะครับ ซึ่งก็เป็นคนอยู่ในหมู่บ้านกกอกนะครับ แต่ว่าเข้าไป มีครอบมีครัว มีลูกมีเมียที่บ้านกกตูมเนาะ แต่ก่อนก็เคยอยู่นิคมคำสร้อยด้วยกัน ตั้งแต่แรกๆ นะครับ ตั้งแต่แรกๆ ก็เราก็แฟนเขาก็เป็นเพื่อนกันกับตาเนาะ ทีนี้ก็มาเสียชีวิตลงไป เสียชีวิตลงไปก็ถือว่าเป็นสิ้นสุดเวรกรรมเนาะ สิ้นสุดเวรกรรม แต่ว่าตาก็วันนี้ก็มีภารกิจเยอะเนาะ เกี่ยวกับรถก็จะมาเกี่ยวข้าวด้วยนะ รถก็จะมาเกี่ยวข้าวด้วย แต่เราก็ต้องไปส่งสการก่อนเนาะ ไปส่งสการก่อน แล้วค่อยกลับมา แต่ไม่รู้ว่าคงจะทันนะ เพราะว่ารถเขาก็นัดกันช่วงบ่ายเนาะ นัดกันช่วงบ่าย คือช่วงเช้าเขาก็จะไปเก็บงาน จะไปเก็บงานแล้วก็เกี่ยวของเพื่อนบ้านอีกเนาะ เกี่ยวของเพื่อนบ้านอีกสองคน แล้วถึงจะเข้าไปเกี่ยวของตาของน้าต่ายเนาะ แล้วก็ของป้าต้อมนะ ของป้าต้อม เข้าไปตอนนั้นแล้วก็สามที่ครับ สามที่วันนี้นะ สามที่ แต่ถ้าหากว่าไม่เสร็จก็อาจจะเป็นพรุ่งนี้เนาะ อาจจะเป็นพรุ่งนี้ แต่ยังไงเราก็รอ เพราะว่าเราไม่ได้ตั้งใจว่าจะเกี่ยวเอาเนาะ เราตั้งใจจะนำรถเกี่ยวมา ตั้งใจจะนำรถเกี่ยวมาเกี่ยวอยู่แล้วเนาะ คือมันคนน้อย ตาก็มีแค่สามคนเนาะ สามคนก็ตายายนะ แต่ก็ คนก็ไม่ค่อยแข็งแรงเนาะ ก็ไปไปมาๆก็นี่แหละก็คือตาเนี่ยเนาะต้องเป็นต้นหลัก ต้องเป็นหลักนะครับต้องเป็นหลักในการทำการเกษตรในการทำครอบครัวนี่แหละเนาะ ต้องเป็นหลัก เพราะว่าเรา ก็เคยทำมาก่อนประสบการณ์มาก่อน วันนี้ก็จึง ตาก็เลยฮะ ถ้าได้เกี่ยวเสร็จวันนี้ โอ้โห ก็โล่งอกไปทีเนาะ อยากจะไปช่วยพ่อน้อง ก็ ยังไม่ได้ไปเนาะเมื่อเช้าก็ไปดู พ่อน้องเขาตัด หญ้าโรงเรียนเนาะ วันนี้ก็คงไปเนาะแต่ยังไม่ได้ไปเนาะ ก็คงไปอีกเหมือนเดิมแล้วก็คง ไม่เกิน3 วันเนาะประมาณนี้3 วัน3 วันถ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ทำความสะอาดห้องครัวเนาะ ห้องครัว ใต้ถุนโรงเรียนจัดโต๊ะจัดอะไร ก็ต้องเตรียมการอยู่เยอะอยู่นะเนาะ การทำงานการที่เราจะจัดการทำบุญหรือจัดงานแต่งจัดงานอะไรก็ตามนะครับ เราก็ต้องเตรียมไว้เนิ่นๆนะเนาะ ว่าคนจะมามากมาน้อยก็ขึ้นอยู่กับที่เราเชิญเข้ามาเนาะ ก็จะมีเพื่อนตาบ้างเนาะที่ตาเขาเชิญมา ญาติพี่น้องตาก็เชิญมา เพื่อนของแม่น้อง เพื่อนของแม่น้อง ก็แม่น้องก็ไปหาเชิญมานะครับ แล้วก็เพื่อนของพ่ออนามัย ก็ไปหาเชิญมาเพื่อนของยายนะ เพื่อนของยายญาติของยายก็ไปหา ก็ตามกันมานะครับก็ตามกันมา นี่แหละครับ ตากับยายก็จะต้องเป็นหลักในการทำบุญครั้งนี้นะครับ ซึ่งหนีไม่ได้ครับซึ่งหนีไม่ได้ครับ เพราะว่า หนึ่งญาติพี่น้องยาย สองญาติพี่น้องตาเนาะที่ได้เชิญมา เราก็ถึงแม้ว่าเราจะต้อนรับไม่ สมบูรณ์เท่าไหร่ก็ ในวันนั้นก็ต้องขออภัยเนาะในวันนั้นนะแต่ไม่รู้ว่าเขาจะมามากมาน้อยแค่ไหน เพราะว่าบางคนเขาก็มีธุระเขาก็อาจไม่ได้มา ฝากซองมาฝากอะไรมาประมาณนั้นนะ แต่ก็ยังไงก็ตามเราก็ต้องเตรียมไว้ก่อนนะ ต้องเตรียมไว้ก่อน ใกล้ๆวัน จะตั้งกองบุญ นะก็ยิ่งยุ่งครับเนาะ ไม่รู้เราจะไปซื้อเนื้อซื้อผักซื้อปลา เนาะเตรียมอาหาร แม่ครัวเนาะแม่ครัวเราก็ต้องจ้างนะ ต้องจ้าง ถึงจะไม่มากก็ เราก็ให้เป็นกำลังใจมาช่วยเราเนาะเพราะว่า เราไม่มีคนเยอะเนาะเราไม่มีคนเยอะ บ้านเราก็เล็กน้อย นั่นแหละตาก็เอาสู้ไปอดทนไปเดี๋ยวก็ผ่านไปตาว่าเนาะ ถ้าผ่านไปแล้วก็โอ้ สบาย โล่งอก เก็บเต็นท์เก็บอะไรแล้ว ก็ถือว่าเสร็จสิ้นภารกิจในงานทำบุญนะครับเพราะว่าเราก็ตั้งใจมานานแล้วว่าจะทำบุญหาน้องเนาะ ทำบุญหาน้อง แต่ว่าอนาคตต่อไป มันจะเป็นยังไงเราก็ยังไม่รู้นะยังไม่รู้เนาะ แต่ส่วนตา ความคิดตาความลึกๆในใจตา อยากให้ทำอนุสาวรีย์ อยากให้ทำอนุสาวรีย์ น้องชมพู่เนาะ อันนี้คือความจริงในใจตานะอยากให้ทำ ขนาดกล่องข้าวน้อยข้าแม่อยู่ที่ยโสธรเขายังทำเลยเนาะ แล้วก็ตาก็เคยไปเที่ยวด้วยนะเคยไปเที่ยวไปไหว้ด้วย กล่องข้าวน้อยน่ะเนาะ ที่ยโสนะ มันจะเป็นต่อไปอนาคตมันก็เป็นที่ท่องเที่ยวเนาะ บั้งไฟพญาแถน อะไรอีกที่ยโสนะ หลายอย่างเลยนะที่มันโด่งดังนะครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้ตาก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ